Hi-Winch E เก้า ห้า Fast เจ็ด Pro เชือก สิบสอง มิล ยาว หกสิบห้า เมตร
Wow.
เกียร์ลม ใช้สะดวก ง่ายสุดๆ
Perfect.
แรงดึงไม่น้อยกว่า หมื่นสองพัน ปอนด์ ห้าจุดสี่ ตัน และยังสามารถเพิ่มแรงดึงเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน ปอนด์ได้ ความเร็ว ยี่สิบสอง เมตรต่อนาที และอัปเกรดความเร็วเพิ่มเป็น สี่สิบสี่ เมตรต่อนาที ทั้งหมดนี้เกิดจากพละกำลังมอเตอร์
Oh my god.
ของ Hi-Winch ที่เป็นมอเตอร์แท้และเป็นเราเล่นเอง ลุยเอง ออกแบบเอง สร้างเองเพื่อความทนทานเป็นเยี่ยมมาพร้อมกับระบบ
Nice.
Perfect.
ระบบเบรก Super Brake Super Safe ส่วนของเกียร์ตัววินมีความแข็ง แกร่งเป็นพิเศษรองรับถึง
Oh my god.
สามหมื่น ปอนด์หรือ สิบสามจุดหก ตัน จึงสามารถอัปเกรดเป็นสองมอเตอร์ต่อไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้โดยที่ไม่ส่งผลกับตัวเกียร์ ซึ่งวินปกติไม่สามารถทำได้ ส่วนรายละเอียดอื่นๆติดตามได้ทางช่องทางนี้ครับ
Nice.